ชุดใหญ่ไฟกระพริบต้องมาล้างตากับเวียดนามในซีเกมแล้วล่ะ ก่อนติดตามรับฟังฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง DaoVolley ด้วยค่ะ หลังสิ้นสุดการแข่งขันสโมสรเอเชีย 2023 Diamond Food Fire Chef Air Force พ่ายให้กับ Sport Center One ทีมจากเวียดนามไป 3-2 เซต อย่างพลิกความคาดหมาย ส่งผลให้แฟนกีฬาเกิดความหวั่นใจกับการแข่งขันกีฬาซีเกมส์ครั้งที่ 32 ที่ประเทศกัมพูชาที่กำลังจะมีขึ้น เรามาฟังความคิดเห็นของแฟนกีฬาเกี่ยวกับเรื่องนี้กันค่ะ ความคิดเห็นนี้บอกว่านี่แหละคือเหตุผลของสมาคมที่ต้องเรียกบุ๋มบิ๋มและเพียวๆกลับมา เพราะเห็นมาตลอดว่าคนที่จะมาแทนมันไปไม่ได้หรอก หมดแรงใจไม่นิ่ง ใช้อารมณ์ กระโดดตีไม่ฉลาด ไม่มีประสบการณ์นะ แต่ทุกคนเคยผ่านมาหมดแล้วต้องยอมรับค่ะ ยังไงก็สู้บุ๋มบิ๋มไม่ได้เลย ความคิดเห็นนี้บอกว่าสิ่งที่เราได้จากการแพ้ครั้งนี้คือ เราต้องพัฒนาทีม B ทีม C ไว้ค่ะ ไม่ใช่แพ้แล้วต้องเรียกตัวหลักมาแข่งเท่านั้น เพราะถ้าทำแบบนั้นเราก็มีคนเก่งอยู่แค่ตัวหลัก และที่สำคัญต้องให้กำลังใจกัน ไม่ใช่ด่าว่าน้องๆคนแข่ง เขาอยากชนะกันทุกคนเป็นกำลังใจให้น้องๆทุกคน สู้ๆแต่ต้องยอมรับเวียดนามชุดนี้เก่ง น้องๆพยายามจริงๆ เขาแพ้มากี่ครั้งเขาก็สู้จนมีวันนี้ อย่าท้อนะคะคนไทยสู้ๆ ความคิดเห็นนี้บอกว่าเวียดนามพัฒนาขึ้นมาจากนักกีฬามีแต่ตัวสูงๆ ไทยต้องรีบพัฒนาตัวสำรองไว้เยอะๆ ให้มีศักยภาพใกล้เคียงชุด A ความคิดเห็นนี้บอกว่าเวียดนามก็เก่งขึ้นมากๆเลยครับ น่ากลัวด้วย ดีแล้วที่เราเรียกตัวน้องเขากลับมาช่วยทีม สมมุติถ้าสมาคมส่งชุดดาวรุ่งไปแข่ง เราคงแพ้กับเวียดนามแน่ๆเลย รอเชียร์และให้กำลังใจ สาววอลเลย์บอลทีมชาติของเราไปคว้าแชมป์กลับประเทศไทยพร้อมกันครับ ความคิดเห็นนี้บอกว่าตัวหลักต้องเรียกมาให้ครบครับ แต่อาจไม่ต้องลงเล่นจัดเต็ม แต่ถ้าชุดที่ลงเล่นเริ่มเพลี่ยงพล้ำต้องส่งตัวจริงลงไปปราบ กับเวียดนามเราต้องเล่นเต็มที่ต้องกดเขาเอาไว้ อย่าให้ได้ใจเหมือนที่เล่นกับไดมอนด์เซต3 4 5 เมื่อคืน ไม่งั้นต่อไปเขาจะกล้าเล่นกับเรามากขึ้นเรื่อยๆ เราจะเล่นยากขึ้น ความคิดเห็นนี้บอกว่าผมขอแสดงความยินดีกับชัยชนะของเวียดนามที่สามารถเอาชนะทีมไดมอนด์ฟู้ดของไทยได้ และที่สำคัญการพ่ายแพ้ของไดมอนด์ฟู้ดมันคือกระจกส่องนักกีฬาไทยทุกคนว่าคุณจะต้องพัฒนาทั้งฝีมือและจิตใจให้มากกว่าเดิม เพราะเวียดนามหายใจรดต้นคอแล้ว โดยเฉพาะโฟทีเธอมีความมุ่งมั่นตั้งใจทุ่มเท สู้กับทีมไทยที่ดูเหนือกว่าในหลายๆด้าน อย่างไม่ยอมแพ้ มันน่ายกย่องในความเป็นนักต่อสู้ของเธอและทีม และจิตใจที่ทุ่มเทอย่างไม่ยอมแพ้ไทยของโฟทีความคิดเห็นนี้บอกว่า คนที่บอกว่าเพียวบุ๋มบิ๋มไม่ต้องมาช่วยโอน 300,000 บาทต่อคนให้น้องด้วยนะครับ 2 เป็นแมตช์ฝึกซ้อมกับทีมที่มีรูปแบบหลากหลายที่หาไม่ได้ง่ายๆก่อนไปแข่ง VNL 3 ตัวสำรองก็ได้ลงเล่นเมื่อแข่งกับทีมที่อ่อนกว่ามาก ความคิดเห็นนี้บอกว่าเห็นได้ชัดมากเลยกับการแข่งวอลเลย์บอลสโมสรในครั้งนี้ว่าศักยภาพของตัวสำรองเราแต่ละคนเป็นยังไง ภาพรวมคือยังต้องแก้ไขอีกเยอะ ทั้งตัวโค้ชนักกีฬาบางคน แต่คนที่ถือว่าผ่านคือวิภาวี แก้วกัลยา กาญจนา ในฐานะตัวสำรอง การรองบอล การบล็อก การแก้บอลเปลี่ยนเป็นได้แต้ม ไม่มีบอลเร็ว บอลไหลหลัง บอล3 เมตรกลางไม่มี ในขณะที่ทีมเวียดนามมาเต็ม ช่วยกันเล่นเก็บบอลทุ่มเทมาก แต่เรายืนขาตายสมควรแล้วที่เขาชนะ ความคิดเห็นนี้บอกว่าเข้าใจสมาคมยังเรียกก็เรียกมาค่ะ เพื่อชัยชนะซีเกมส์และเงินสนับสนุน แต่ในระยะยาวเรายังคงต้องยืนยันว่าควรฝึกซ้อมตัวสำรอง และมีพื้นที่ให้เขาได้ลงแข่งหาประสบการณ์ เพราะแข่งระดับ VNL ชิงแชมป์โลกจะทดแทนกันได้ค่ะ ไม่งั้นประวัติศาสตร์ซ้ำรอย ใช้งานแต่ตัวจริงจนหมดแรง เปลี่ยนตัวก็ไม่ได้ แพ้ในที่สุดค่ะ และตัวสำรองขอให้ตั้งใจจริง และพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่องด้วยค่ะ เป็นกำลังใจให้น้องๆทุกคนค่ะ ความคิดเห็นนี้บอกว่าน่าจะขอบคุณไดมอนด์ฟู้ดมากกว่าที่ไปเปิดหน้าไพ่ทีมชาติเวียดนามออกมาหมดแล้ว เจอกันในซีเกมส์คงไม่ยากเกินไป ความคิดเห็นนี้บอกว่าต้องแทนกันได้ทุกเจน สาวๆทุกคนต้องพัฒนา ดูอย่างมดวิภาวี โดนแฟนคลับกดดันมากมายขนาดไหนยังพัฒนาตัวเองจนเห็นได้ ความคิดเห็นนี้บอกว่ายังวันๆอยู่นะ เมื่อคืนนุสรา มดวิภาวีคือนิ่งมาก ได้แต่กังวลว่าตัวเซต2คนที่มาแทนชมพู่จะไหวไหมนะ กลับกันถ้าไหวคือพวกเราสบายใจได้เลยนะ ว่าทีมไทยเรามีตัวหลักมากกว่า 6 คนแล้ว ความคิดเห็นนี้บอกว่าเวียดนามเขาพัฒนาขึ้นมากๆเลย ไดมอนด์การเคลื่อนตัวช้ามาก แต่ตัวลิฟของเวียดนามมีความคล่องตัวสูงมากๆ แพ้ดีแล้วค่ะ เดี๋ยวรู้จุดอ่อนของเรา ถ้าเราประมาทเวียดนามเขาก็อาจจะชนะเราได้ เหมือนที่ไทยเคยชนะจีนครั้งแรก ก็ไม่มีใครคิดว่าเราจะทำได้ คุณล่ะคะ มีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องนี้ แสดงความคิดเห็นไว้ใต้คลิปได้ค่ะ อย่าลืมกดติดตามช่อง DaoVolley เพื่อไม่พลาดเรื่องดีเรื่องเด่นในครั้งต่อไปค่ะ